ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปได้ไงกูกดวิดีโอแล้ว
โอ๊ยปากกูยัง
ดูดาราวิดีโอนะครับ อันนี้เพื่อนผมนะครับไม่ใช่แฟนแต่ว่าแฟนผมนะครับ นี่คือเพื่อนนะครับเพื่อนกันนะครับ มาเที่ยวด้วยกันสองคนเพราะว่าหยุดโควิดมาเลยน้องพี่ดีทางให้
เพราะว่าพี่ไม่มีใครคบ
<laughs>
เลยไปเลย มีตั้งสองคนค่ะ พี่ไม่มีใครคบช่วงโควิด พี่ไม่มีตังค์
ไม่ใช่หรอกน้องพี่ไม่คบเขาเอง
อัดอยากอัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
สวยสวยสวยครับสวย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  ดูดิสวยมากคนก็สวยนะที่เดินผ่านไปตะกี้
ตุเลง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 
มึงจะพาเอาน้ำมาใกล้ไร อู้ สุดยอดสุดยอด ดู คนก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปีนเขาครั้งนี้เหมือนกับออกกำลังกายสามวันเลย ปีนกลับไปอีกอือหือสุดๆทรหดมากทาง ดูน้ำนะครับตรงไหนก็สวยหมดนะครับน้ำเราเห็นโขดหินเลยนะครับ เห็นโขดหินด้วยสวยมาก อันนี้คือคือธรรมชาติล้วนๆนะครับ ตอนนี้คือฝนไม่ตกมันก็ หญ้ามันก็แดงนะครับแต่ฝนตกคงมาไม่ได้แน่นอนตรง บ้านแหลมกระทิงเนี่ย ลื่นแน่นอนตกแน่นอนครับ แต่ตอนนี้มาได้นะครับก็ก็ก็ต้องมาหน้าแล้งนะครับหน้าฝนนี่คงคงไม่คงไม่กล้ามาแน่นอน ดูนะครับนี่อันนี้เป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาดูนะ ภูเขา แล้วทางมานี่ทรหดมากเลยนะครับ ดูนะดูดูดูคนก็ปีนขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้เลยครับทางขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่มาง่ายๆนะครับรถขึ้นไม่ได้นะครับเดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าใครอายุ น้อยๆก็โอเคถ้าใครอายุเยอะแล้วก็ ดูวิดีโอผมก็แล้วกันนะครับ นี่ ทางเดินนะครับ นี่นี่นี่คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นทรหดมากเลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ